จะเป็นยังไงถ้าจับเจ้าหญิงดิสนีย์เมื่อขังอยู่กับปรสิตอะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอันวริสาอีกครั้งและในวันนี้เรามีตัวละครใหม่ค่ะนี่น้องว่าเจโรบี้นะคะน่ารักไหมและนี่ก็คือบ้านหลังใหม่ของเจ้าหญิงดิสนีย์ค่ะ จะสังเกตเห็นเลยนะคะว่ามีปรสิตกำลังคืบคลานเข้ามาอยู่โอ้โห เจ้าหญิงนี่ไม่สังเกตเห็นอะไรแบบนี้กันเลยนะคะ สงสัยจะคิดว่าเป็นแบบของตกแต่งบ้านอะไรงี้ และนี่ค่ะ เจ้าสัตว์ประหลาดการทดลองของเราเดโมกอร์กอนใช่ไหมน่าจะใช่นะคะว้าวว้าวว้าวโหดร้ายมาก ดูฟันอันแหลมคมนั่นสิคะมาค่ะ เริ่มปฏิบัติการถ้าใครเชียร์เจ้าหญิงพระองค์ไหนเนี่ยว้าวก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะโอ้โห มาดูกันนะคะว่าสัตว์ประหลาดของเราเนี่ยจะไปที่ไหนก่อนโอ้โห เดี๋ยวโพคาฮอนทัสเธอไม่กลัวเลยเหรอแล้วเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะสัตว์ประหลาดของเราก็คือมาคุยกับกระจกค่ะใช่ ดีเลิศประเสริฐสีเลิศช่างเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวจริงๆน่ากลัวจนกระทั่งโพคาฮอนทัสเข้านอนในห้องเดียวกันเลยค่ะโอ้น่ากลัวจริงค่ะบอกเลย <laughs> เอาว่าถึงเวลาออกล่าเหยื่อแล้วหรือเปล่าเดินผ่านซินโดเรลล่าไปที่สโนไวท์อย่าบอกนะว่าสโนไวท์คนแรกอีกแล้ว <laughs> ทำไมมันสวยจังเลยวะ โอ้โห เกิดการ bug เล็กน้อยนะคะสำหรับสโนไวท์เนาะก็คือโดนยัดแซนด์วิชแล้วก็ความจริงคือตายแล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่าเกมมัน bug นะคะคือตัวละครมันเยอะเกินนะคุณผู้ชมมันก็เลยอาจจะมี bug บ้างนะคะอุ๊ย สวัสดีนะเธอเป็นใครจับฉันมาทำไมหรอโอ้โห ดูเหมือนว่าซินเดอเรลล่าเนี่ยจะเข้ากันได้ดีกับสัตว์ประหลาดของเรานะคะเดโมกอร์กอนใช่ไหมสัตว์ประหลาดเดโมกอร์กอนนะคะในขณะที่คนอื่นเนี่ยหวาดกลัวมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะวาเจโรบี้ของเรานี่คือกลัวมากแต่ว่าซินเดอเรลล่าของเราคือคุยกันจ้อเลยจ้า อุ๊ยหรือว่ามันจะบังเกิดความรักอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะระหว่างคนกับสัตว์ประหลาดเนี่ยจะสามารถรักกันได้หรือเปล่านะฉันอยากลองดูจังว้ายตายแล้วจริงเหรอซินโดเรลล่าเธอมาเวนี้แล้วเหรอโอ้ยแล้วเขานั่งคุยกันแบบเป็นจริงเป็นจังมากเวอร์นอกเหนือจากการที่สองคนนี้นั่งคุยกันเป็นจริงเป็นจังแล้วโพคาฮอนทัสของเราก็นอนเป็นจริงเป็นจังเช่นเดียวกันค่ะ <laughs> โอ้หลับไม่สนใจสัตว์ประหลาดเลยโอ้ไม่สนเลยนะคะสัตว์ประหลาดหน้าไหนไม่สนใจทั้งสิ้นแล้วเดี๋ยวนะเขาเดินไปไหนเขาเดินไปไหนเดินผ่านคนที่เล่นคอมไปเดินผ่านเจ้าหญิงเบลแล้วก็อย่าบอกนะว่าจะมาจัดการคนข้างล่างมาแล้วค่ะขณะที่เจ้าหญิงของเรากำลังดูหนังอย่างสนุกสนานนั้นก็ได้เกิดเหตุการณ์ บันท้ายของสัตว์ประหลาดนี่มันน่าจะมีเมือกอะไรบางอย่างด้วยอะนะ คิดแล้วก็ขนลุกนะคะโอ้โห แอเรียลมีการลุกขึ้นมาเฮือกสุดท้ายนะคะกะว่าจะฆ่าสัตว์ประหลาดแต่ก็ไม่ไหวค่ะเป็นลมลงไปซะก่อนไม่ใช่แค่เป็นลมอะตายเลยนะคะโอ้โหตอนนี้เจ้าหญิงของเราก็แตกตื่นมากๆยกเว้นซินโดเรลล่าหรือเปล่าซินโดเรลล่าเธอแตกตื่นหรือเปล่าอุ๊ยเขาก็เริ่มที่จะแบบว่าเกรงกลัวเช่นเดียวกันแล้วนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อกี้นะคะซินโดเรลล่าไม่เห็นว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยทำร้ายคนแต่ตอนนี้เห็นเต็มๆว่าแทงคอโมอาน่าไปแล้วโอ้โห โหดร้ายสุดๆเลยสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยโอ้โหแตกตื่นแตกตื่นช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยทีคุณยมคะช่วยด้วยค่ะถ้าอยากให้ยมช่วยเดี๋ยวก็ต้องจ่ายตังค์มาก่อนนะ <laughs> อุ๊ยยมรับจ็อบเลยคะเนี่ยนี่เดี๋ยวนี้ยมรับจ็อบเลยค่ะโอ้ยแล้วเขาเดินมาตรงหน้าลาพันเซลนี่ไอปีศาจไอสัตว์ประหลาดอย่าทำแบบนี้อีกเข้าใจไหมคุณน่ะคือความอัปยศของโลกใบนี้จำเอาไว้เลยนะโอ้โห โอ้โหเทียน่าด่าสัตว์ประหลาดของเราได้เจ็บแสบมากในขณะที่เอลซ่าก็ถูเลือดที่พื้นนะคะโอ้โหเป็นคนรักษาความสะอาดมากๆเลยนะสำหรับเอลซ่าแล้วเดี๋ยวนะ สัตว์ประหลาดของเราไปไหนคะเดินออกไปไหนคะเดินออกมาข้างหน้าแล้วก็มายืนนะคะเนื่องจากว่าโดนสาปส่งเยอะไปหน่อยนะคะรับไม่ได้ไม่อยากฟังคำนินทาแล้ว <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลาพันเซลลาพันเซลอ้าตายแล้วนี่แน่นี่แค่ไอ้สัตว์ประหลาดบ้าบังอาจมาทำอย่างนี้กับเพื่อนฉันได้ยังไงอ่ะนี่แน่ตายไปเลยนะตายซะโอ้โห เป็นไงล่ะฟื้นโอ้โหฟื้นก็ต่อยซ้ำค่ะ <laughs> โอ้ยมีการต่อยซ้ำด้วยโอ้โหฟื้นนี่ดักใช่ไหมอ่ะโอ้โห โดนไปขนาดนี้ก็ยังไม่ตายนะคะอุ้ยแต่ตอนนี้โดนซินโดเรลล่าว่าเฮ้ย โอ้ตายแล้วโดนซินโดเรลล่าว่าค่ะอย่าเข้ามาใกล้นะไอคนชั่วหัวรุนแรงอุ๊ยแล้วสัตว์ประหลาดของเราเสียใจค่ะเขาเสียใจเลยคุณผู้ชมประเด็นคือตอนเมื่อกี้ที่แบบว่าโดนเทียน่าด่าไม่เสียใจนะแต่พอเป็นซินโดเรลล่ารักแรกของสัตว์ประหลาดเขาก็เลยเสียใจค่ะโอ้โห ทำไมซินโดเรลล่ายอดยาหยีของฉัน ถึงทำกับฉันได้ลงคอ ทำไมถึงต้องว่าฉันด้วยอ่ะอุ้ยลงมาแบบมุดผ้าห่มร้องไห้เลยอ่ะคุณผู้ชมตายแล้วสัตว์ประหลาดอกหัก <laughs> อุ้ยตายแล้ว จิตใจอ่อนโยนนะคะเนี่ย ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยจริงๆอะทำไมซินโดเรลล่าแม่ยอดยาหยีของพี่ถึงทำกับพี่ได้ลงคอ พี่เสียใจ ลาพันเซลหาว่าสัตว์ประหลาดขโมยเงินนะคะ ไม่ขโมยเงินค่ะ ไม่ได้ขโมย อุ๊ยแล้วเดี๋ยวนะออโรราออโรราเดินมาทำอะไรออโรราเดินมาแล้วก็ยังไง ประจันหน้าเสร็จแล้วก็เอามีดแทงไปเลยนะคะโอ้โหโหดมากโหดมากโอ้โหนี่แน่ตายไปเลยนะเจ้าสัตว์ประหลาดโอ้โหเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า เจ้าหญิงวู้เดี๋ยวนะแล้วแบบว่าโอ้โหพอเขาแบบฟันเสร็จเขาก็มาโยนขวดต่อเลยค่ะสุดยอดเลยเจ้าหญิงออโรราของเราไม่มีความเกรงกลัวแต่อย่างใดเลยนะคะส่วนเอลซ่าและคนอื่นๆก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยนะอุ๊ยตายแล้วทำไมแกยังไม่ตายอีกเลยเนี่ยรู้สึกว่าเจ้าหญิงของเราเนี่ยจะเริ่มแบบว่าแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วนะเนื่องจากว่าผ่านมาหลาย EP แล้วเนาะคือแบบเดี๋ยวเดี๋ยวอันนาเอาของเขาด้วยเหรอโอ้โหอันนาของฉันโอ้โหนี่นะนี่นะตายไปแถวนี้เลยนะเจ้าปีศาจนี่แทงซ้ำแทงซ้ำโอ้โห ตายไหมคะตายไหมตายหรือเปล่าไม่ตายค่ะยังไม่ตายนะคะโดนไปแค่นี้ก็ยังไม่ตายโอ้โหมูหลานดีใจออกนอกหน้ามากโอ้โหแจสมินก็เช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ทุกคนคือแบบว่าดีใจมากๆเลยที่โอ้ยตายแล้วซินโดเรลล่าโอ้ย ไม่นะซินโดเรลล่าโอ้ย ไม่ยอดยาหยีขโมงจริงของพี่โอ้ยอย่าทำพี่เลย <laughs> ตายแล้ว โอ้ทำไมซินโดเรลล่าถึงทำกับพี่อย่างนี้ ก็แค่น่ะมันเป็นสัตว์ประหลาดนี่นาน่าเกลียดจริงๆเลยใส่หัวไปไกลๆเลยได้ไหมโอ้คือแบบเขาโดนคนอื่นฟันเขาไม่เคยเศร้าเลยนะแต่ถ้าเป็นซินโดเรลล่าทำปุ๊บคือแบบเสียใจคอตกมาเลยค่ะเดินคอตกลงมาข้างล่างเลยคุณผู้ชมดูดินี่คือแบบดิฉันไม่ได้คิดไปเองนะคือแบบเขาแบบมีอิทธิพลมากเลยนะซินโดเรลล่ามีอิทธิพลต่อแบบว่าจิตใจของสัตว์ประหลาดของเรามากแล้วไงต่อเดินขึ้นไปข้างบนเดินขึ้นไปข้างบนยังไงเดินสวนเจ้าหญิงไปแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเจ้าหญิงเลยนะคะตอนนี้คือแบบกำลังรู้สึกเศร้าเนาะอุ๊ยเขากลับไปที่ห้องเดิมค่ะไปทำอะไรอะไปทำอะไรอะเดี๋ยว กลับมาแล้วยังไงต่อเฮ้ยเดี๋ยวจะฆ่าใครอย่าบอกนะทำไมถึงหนังเหนียวขนาดนี้ฮะไอ้ปีศาจนี่แน่นี่แน่ตายซะเมื่อไหร่จะตายตายไปสักทีอ่ะโอ้โหซินโดเรลล่าเชียร์แบบเต็มที่เลยค่ะตบมือด้วยเป็นยังไงบ้างสัตว์ประหลาดเสียใจไหมดูโอ้โหมีการโปรยพลุสัตว์ประหลาดทนไม่ไหวแล้วค่ะหยิบปืนขึ้นมายิงเฮ้ยยิงใครอ่ะ โอ้ my god ยิงอันนายิงได้ยังไงงงมากโอ้โหบลูทูธสุดอะไรสุดนะคะทำไมพื้นแถวนี้มันถึงเลอะเทอะขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวนะว่าเจโรบี้เมื่อกี้คือศพอันนาไงมันคือเลือดอันนาหนูจะมาบอกว่าเป็นอย่างนั้นไม่ได้โอ้โหแล้วตอนนี้ออโรราด่าสัตว์ประหลาดโอ้โหตามด้วยมูหลานทุกคนต่างแบบลุมทันน่ะทำไม EP นี้ถึงรู้สึกสงสารสัตว์ประหลาดจังเลยอะคุณผู้ชมทำไมรู้สึกสงสารฆาตกรน่ะเดี๋ยวนี้เจ้าหญิงมันแบบว่าสู้นะเจ้าหญิงมันแบบว่าไม่ยอมแล้วนะนี่เอลซ่าไปด่าต่อค่ะเฮ้ยมันพัฒนานะเนี่ยคุณผู้ชมจริงๆดิฉันรู้สึกว่าซิมมันพัฒนาขึ้นทุกวันจนดิฉันเริ่มแบบขนลุกอะจริงๆนะโอ้โหเดินคอตกมาเลยนะคะแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โห นี่นะนี่นะพวกแก ทำลายฉันดีนักใช่ไหมนี่เอาตูดไปกินเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้โห ออโรราของเราไม่รอดแล้วนะคะโอ้แล้วเขาเศร้ามากๆเลยนะเป็นสัตว์ประหลาดที่เศร้ามากเดินมาที่มูหลานเดี๋ยวหยุดหยุดโอ้โห lightsaber ปาบปาบ นี่แน่ มูหลานเมื่อกี้เธอดีใจอย่างนั้นเหรอที่ฉันน่ะโดนกระทืบโอ้โห สัตว์ประหลาดของเราตอนนี้คือแบบว่าเข้าโหมด dark แล้วนะคะเข้าโหมดแบบไม่ยอมคนแล้วซินเดอเรลล่าวิ่งหนีไปแล้วค่ะเธอเดินไปตรงนั้นสัตว์ประหลาดเดินไปที่หน้าเจ้าหญิงเบลเอาเดี๋ยว เอา เมริดาอยู่ดีๆก็ตุยตระตุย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 เฉยเลยนะคะตายแบบไม่เห็นแอนิเมชันใดๆเลยค่ะงงมากเป็นการฆ่าที่รวดเร็วมากเสร็จปุ๊บสัตว์ประหลาดของเราขึ้นไปข้างบนอีกแล้วค่ะขึ้นไปที่ไหนที่เอลซ่าหรือว่าโมอาน่าเอลซ่าหรือว่าโมอาน่าเอ้ยไม่ใช่โมอาน่าเทียน่านี่หว่า <laughs> เฮ้ยเดินมาหาเทียน่าค่ะแล้วยังไงต่อนี่แน่เธอเอาบลูทูธเหรอ บลูทูธเอา เดี๋ยว ทำไมเดินไปหน้าเอาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเมื่อกี้ว่าเจโรบี้ของเราตายเฉยเลยนะคะทั้งที่เดินอยู่ข้างหน้า เจ้าหญิงเทียน่านะโอ๊ยยมอย่าทำแบบนี้กับฉันแค่นี้ฉันยังเศร้าไม่พออีกเหรอเนี่ย <laughs> ช่างเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าสงสารมากๆเลยนะคะ EP นี้งงมากทำไมถึงน่าสงสารขนาดนี้นี่พวกแกหัวเราะฉันอย่างนั้นน่ะเหรอฮะเอลซ่าเมื่อกี้เธอหัวเราะอย่างนั้นน่ะเหรอนี่แน่โอ้โห โหดมากหักคอไปแล้วโหดมากเดี๋ยวโพคาฮอนทัสหนีไปลูกอย่าไปอยู่ข้างหน้ามันมันบ้าแล้วตอนเนี้ยนี่พี่อันว่าผมบ้าอย่างนั้นเหรอพี่อันอยากโดนหักคอด้วยคนไหมล่ะตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกเศร้าอยู่นะอย่ามาว่าผมได้ไหมอ่ะแล้วเดี๋ยวนะโมอาน่าไม่ใช่โมอาน่าเทียน่ากับลาพันเซลมาอยู่ที่ห้องนอนนะคะแล้วก็มาแบบว่าสมถุยนะคะมาแบบว่าสมน้ำหน้าสัตว์ประหลาดว้ายแค่นี้ก็ร้องไห้กระจอกจังเลยอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสัตว์ประหลาดโอ้ my god โอ้ <laughs> โอ้โหกาดยิงค่ะโอ้โหลาพันเซลของเราตบมือยังไม่โดนยิงแล้วก็โปรยพลุด้วยเดี๋ยวนะทำไมถึงยิงไม่โดน โอ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าตายหมดนะไม่อุ๊ยเมื่อกี้พอคาวทัดลุกขึ้นมานะคะรู้สึกว่าเหมือนเมื่อกี้เนี่ยคนที่ตายเป็นคนสุดท้ายน่าจะเป็นเจ้าหญิงเบลกับลาพันเซลพร้อมกันนะ จริงอ๋อแบบนี้เราก็ได้ผู้ชนะ2คนอะไรอย่างงี้ปะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่มีคนแล้วเหรอหุยยังมีอยู่ ยังเหลือเจ้าหญิงอีก2พระองค์เกมยังไม่จบค่ะถึงแม้ว่าจะกาดยิงไปแล้วซินเดอเรลล่ายังรอดอยู่แม่ยอดขมงจีของสัตว์ประหลาดนะคะยังอยู่ดูซิว่าเขาเนี่ยจะละเว้นซินเดอเรลล่าหรือเปล่าโอ้โหมีปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงค่ะตอนนี้คือแบบสัตว์ประหลาดของเราเป็นบ้าไปแล้วแล้วซินเดอเรลล่าเดินขึ้นมาแล้วก็ โอ้โห แล้วแจสมินโดนไหมเนี่ยแจสมินไม่โดนโอ้โหแจสมินของเรานะคะดูทีวีอย่างสนุกสนานเลยค่ะในขณะที่เพื่อนแต่ละพระองค์ก็คือโดนกาดยิงไม่ยั้งเลยโอเคเดี๋ยวเราจะให้สัตว์ประหลาดของเราโอ้โหน่าสงสารมากเลยนะคะโอ้ยแล้วสุดท้ายเขาก็ฆ่าคนที่เขารักไปด้วย โอ้โห ท่าทางจะทนไม่ไหวนะคะกับความเจ็บช้ำเนาะโอเคเดี๋ยวเราให้สัตว์ประหลาดออกมาข้างนอกก่อนนะคะไม่งั้นแจสมินไม่รอดแน่โอเคค่ะคุณผู้ชมยังไงก็ขอยินดีกับน้องแจสมินด้วยนะคะที่ได้รับชัยชนะไปรู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่2แล้วหรือเปล่าน่าจะเป็นครั้งที่2แล้วนะคะโอ้ยเขามาแรงนะช่วงนี้ยังไงก็ถ้าอยากให้เจ้าหญิงเนี่ยมาสู้กับใครอีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะอาจจะเป็นไม่ต้องสู้กันก็ได้นะคุณผู้ชมอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเจ้าหญิงอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเกี่ยวกับคนอื่นๆก็ได้นะหรือว่าเอาใครมาเอาตัวรอดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะอยากดูอะไรอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะโอ้ถ้าทำได้ดิฉันจะมาทำให้เนาะว่าเจโรบี้ของเรารู้สึกล่าเริงนะคะแต่คือน้องตายแล้วไงอุ๊ยเดี๋ยวโอ้โห โหดร้ายมากเลยนะเจ้าสัตว์ประหลาดโอเคค่ะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย